สวัสดีชาว BumpUpTV ครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้เป็นวันสบายๆของผมครับเราออกมาข้างนอกกันแล้วเอาโทรศัพท์มือถือมารีวิวกันนะฮะต้องเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งครับวันนี้เราอยู่กับมือถือจาก Wiko นะครับมือถือสัญชาติฝรั่งเศสครับส่ง Wiko ตัวล่าสุดในตระกูลของ Power U U ของเขาคือ ยู ยี่สิบ นั่นเองครับมือถือที่อยู่ในมือผมตัวนี้ฮะปกติเรารู้จัก Wiko ในตระกูลของ View นะฮะวันนี้เขาปรับเปลี่ยนเป็น Power U เรียบร้อย และตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่ส่งมาให้ผมเลยครับ Wiko Power U ยี่สิบ ครับจุดเด่นของเขาคืออะไรครับตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับและหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้วฮะและราคาดีมากๆครับ สามพัน บาทมีทอนฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมาพร้อมกับกล้องหลัง เอ ไอ ถึง สาม ตัวด้วยกัน วันนี้เราจะพาไปเที่ยว หนึ่ง วันในกรุงเทพของผม พร้อมกับการรีวิว Wiko Power U ยี่สิบ ไปพร้อมกันเลย Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้นะฮะดีไซน์กล่องมาแบบรักโลกนะครับใช้กระดาษนี่นะฮะดีไซน์มาแบบนี้นะครับเออก็ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ Wiko เนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะฮะเรารู้จักกันดีแล้วผมก็รีวิวไปหลายรุ่นแล้วนะครับสีของเขาน้ำเงินดำแล้วก็เขียวนะฮะเรามาดูในกล่องของเขากันนะครับว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับโอ้ยโทรศัพท์มือถือจอใหญ่มากครับ หกจุดแปด นิ้วดูดิฮะคือใหญ่แล้วมันมีความยาวขึ้นไปนี่เอาไปดูหนังดูหนังเล่นโซเชียลน่าจะดีมากเลยนะฮะนี่คือสีน้ำเงินนะสวยมากด้านหลังเป็นกล้อง เอ ไอ สาม ตัวนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในกล่องของเขาเนี่ยเขียนว่า Let's power up ประมาณนี้นะครับและข้างในมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับฟรึบนี่นะครับอ่าแกะออกมานี่นะครับก็จะมีเคสนะครับมีเคสมีฟิล์มมีคู่มือมาให้นะครับรวมถึงนี่ครับมีหูฟังแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้คือทุกอย่างมาให้แบบครบเลยเอาไปใช้ได้เลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ Power U ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู ของเขาก็คือ MediaTek Helio จี สามสิบห้า ครับ RAM สาม ROM อยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ซึ่งถ้าใครมองว่า ROM สามสิบสอง ไม่พอใช้แน่นอนเนี่ยก็เอาตัว Micro เอส ดี card ไปใส่ได้เลย เพิ่มได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการใส่ซิมแบบแยกอิสระต่อกัน ไม่ไปใช้ซิมไหนเลยเป็นแบบแยก สอง ซิมนะฮะรองรับ สี่จี แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ จุดเด่นที่สองก็คือตัวนี้เนี่ยหน้าจอครับมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ซึ่งมันมีความใหญ่ขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเกิดว่าเราดูสัดส่วนของหน้าจอตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะยาวขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะเหมาะกับการเอาไปดูหนังฟังเพลงมากๆหรือว่าเล่นโซเชียลมากๆเลยทีเดียว จอของเขานะครับเป็น IPS นะครับความละเอียดของหน้าจอเป็น HD+ นั่นเองครับมาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันนะที่ผมใส่ซิมเรียบร้อยแล้ววันนี้เอามาใช้งานแบบเต็มๆ คือเขาบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ สี่ วันเลยนะฮะซึ่งผมเองเอาเป็นว่า สอง วันผมก็โอเคแล้วนะจริงๆถ้าเกิด สี่ วันนี้ก็สุดยอดแล้วแต่จริงๆนะจุดเด่นของตัว MediaTek Helio จี สามสิบห้า เนี่ยคือตัวนี้ประหยัดพลังงานอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าบวกกับแบตเตอรี่ถึง หกพัน แล้วเนี่ยโหใช้กันแบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่ออกมาข้างนอกแบบนี้เพราะว่าตั้งใจจะเอากล้องมาลองครับกล้องของเขาเนี่ยที่เป็นกล้องทั้งหมด สาม ตัวนะครับคือจะมี สิบสาม ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัวนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยสองล้านพิกเซลนะครับเป็นสำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอร์ อีกตัวเนี่ยเป็น AI Camera นะครับสามตัวเดี๋ยวจะไปลองถ่ายดูวิวต่างๆ ที่กรุงเทพนะครับในขณะที่กล้องหน้าของเขา ห้า ล้านพิกเซลครับ ในเรื่องของการชาร์จของเขาเนี่ยตัวนี้ยังใช้เป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับลำโพงอยู่ด้านล่างอยู่ แต่ว่าดีไซน์ด้านหลังเนี่ยสวยมากครับ สีน้ำเงินของเขานี่นะฮะผมเองยังไม่เห็นสีเขียวกับสีดำแต่ว่าผมว่าสีน้ำเงินเนี่ยสวยมากๆเลยทีเดียวครับ Wiko ยู ไอ ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีความหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายๆกับพวก Pure Android นะถ้าเกิดว่าเราดูนะฮะลักษณะไอคอนต่างๆของเขาเนี่ยจัดเรียงมาได้แบบเขาเรียกว่าเรียบง่ายและใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ Notification ด้านบนที่ลากลงมาเนี่ยนะครับอ่ะผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยไม่เจอ Dark Mode นะครับแล้วก็การอัดหน้าจอนะครับแต่ว่าโดยรวมทั่วไปก็จะมีครบมาให้ทุกอย่างนะครับ โอเค ในเรื่องของการใช้งานนะครับเรียกว่าหายห่วงมากๆเลย ตัวนี้รองรับ Wi-Fi นะครับในย่านความถี่ สองจุดสี่ เท่านั้น ไม่รองรับ Wi-Fi ในย่าน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในส่วนของ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ ดูความไหลลื่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวๆท่ามหาราชนะครับ แล้วก็ใช้ซิม สี่จี นะครับนี่นะครับ feeling การ touch คือจะบอกว่าตัวกระจกตัวนี้เนี่ยนะครับให้ความสัมผัสของการ touch ที่ลื่นไหลมากๆนะฮะนี่นะครับ ใช้งานโซเชียลเนี่ยมันจะใหญ่แบบเต็มจอเต็มตามากๆนะครับ เรามาดูในส่วนของ Instagram กันบ้างนะครับ อึ๊บมานะครับ Instagram นี่นะครับ ลื่นปืดลื่นปืดเลยนะฮะดูดิครับ คราวนี้คนที่เป็นห่วงนะครับในเรื่องของหน่วยความจำในตัวเครื่อง เดี๋ยวเข้าไปดูหน่วยความจำในตัวเครื่องของ ซี พี ยู C กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว MediaTek Helio G สามสิบห้า นะครับทำงานทั้งหมด แปด หัว ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ กับการ์ดจอเนี่ยเป็น Power วี อาร์ Load จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมเมอร์ในระดับเริ่มต้นนะครับ คือเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกมหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับให้มา สามสิบสอง กิกนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะใช้ได้อีกประมาณ สิบห้า กิก ซึ่งแนะนำว่าให้ใส่ Micro เอส ดี card เข้าไปได้เลยนะครับระบบปฏิบัติการนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ใหม่ล่าสุดเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับเขาเรียกว่าเป็น YouTube ให้ดูแล้วกันนะ แต่ว่าไม่เอาเสียงเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ จะบอกว่ามันจะเขาเรียกว่าดูแล้วมันเต็มตาใหญ่เต็มตามากๆนะครับ นี่นะครับ ขยายหน้าจอมานะครับ แล้วก็ลองปรับภาพเป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ สูงสุดที่เขาทำได้คือ HD plus นั่นเองนะครับ นี่นะครับ จะบอกว่ามันใหญ่แบบเต็มตามากครับ ดูดิฮะ เอาไว้ดูหนังดูหนังอะไรแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของกล้องของ Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ กล้องหลังของเขาตัวหลักเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วตัวรองลงมาเนี่ยเป็น Depth Sensor หรือว่าการทำหน้าชัดหลังเบลอที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น AI Camera ครับ วันนี้ผมไปลองถ่ายรูปมาที่เสาชิงช้าเนี่ยนะครับ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายแบบเหมือนกับใช้ให้แสงช่วย คือตามแสงนี่นะฮะ ภาพออกมาเนี่ยสวยมาก คือมีในเรื่องของสีสันของภาพ ไม่ว่าจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าภาพในมุมปกติเนี่ยทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมาอีกด้านหนึ่งด้านที่มันย้อนแสงเนี่ยภาพมันอาจจะเรียกว่าสีมันอาจจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังทำได้ ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับขณะที่กล้องหน้านะครับผมค่อนข้างที่จะชื่นชมนะกล้องหน้าของตัว Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะแต่ถ่ายออกมาได้แบบดีมาก แล้วก็มีลูกเล่นในเรื่องของการใส่พวกสติ๊กเกอร์ต่างๆทำให้แบบดูแบบภาพเนี่ยมันมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับในส่วนของกล้องวิดีโอนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับก็ถ่ายได้ชิวๆนะครับไม่ได้มีการสั่นอะไรแต่อย่างใดต้องพยายามถือให้แบบว่ามันไม่นิ่งๆนิดนึงนะครับถ่ายได้นะครับถือว่าทำได้ออกมาดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับนิดนึงครับในส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยนะครับถ้าปรับภาพเป็นในการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจะไม่สามารถถ่ายได้นะครับมันจะปรับให้เป็นแบบกล้องหลังอัตโนมัติคือกล้องหลังเนี่ยถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยนะครับจะยังถ่ายหน้าชัดหลังเบลอไม่ได้นั่นเองครับผมขอพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมกับตัว Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้นิดหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยใช้ชิปเซ็ตที่เป็น MediaTek Helio G สามสิบห้า นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมในระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ RAM สาม ROM สามสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเกมเด็กๆทั่วๆไปเกมง่ายๆอะไรแบบนี้เล่นได้สบายๆอย่างแน่นอนและได้ดีด้วยเพราะว่าจอเนี่ยมันมีความกว้างแบบความแบบกว้างและแบบใหญ่ขึ้นนะฮะทำให้เราเล่นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นคราวนี้ผมไปลองกับเกมที่เป็น อาร์ โอ วี ดูบ้างปรับทุกอย่างสุดเท่าที่ปรับได้แล้วกันนะฮะปรากฏว่าเล่นออกมาเออทำได้ดีกว่าที่ผมคิดนะครับด้วยความที่ว่าผมชอบกระจกตัวนี้มันมีความไหลลื่นดีแล้วก็คือมันเวลาสัมผัสมันสัมผัสได้ออกมาดีมากๆถึงแม้ว่า frame rate มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงมันจะมีแบบห้าสิบปลายๆบ้างหรือว่าสี่สิบปลายๆบ้างนะครับแต่ว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี ออกมาทำได้ดีมากๆดีกว่าที่คิดแน่นอนครับตัวนี้เนี่ยสำหรับเกมในระดับเริ่มต้นเนี่ยทำได้ดีแน่นอนครับเอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Wiko Power U ยี่สิบ ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานมา หนึ่ง วันเต็มๆนะฮะแบตเตอรี่ผมยังเหลืออีกเยอะมากสงสัยจะเหลือได้ถึงแบบใช้ได้ถึง สี่ วันจริงๆนะครับประหยัดพลังงานมากๆจริงๆนะครับมีการลองเล่นเกมลองใส่ซิมลองเอาไปถ่ายรูปเล่นที่เสาชิงช้าสนามหลวงอะไรต่างๆเนี่ยผมใช้มาแบบทั้งวันเลยนะครับต้องบอกเลยว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆครับอย่างเดียวที่ต้องเพิ่มเติมคือไปซื้อตัว micro เอส ดี มาใส่เพิ่มซะนะฮะเพราะว่ารอมในตัวเครื่องมันแค่ สามสิบสอง แล้วมันแบบลงโปรแกรมพื้นฐานต่างๆไปแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต้องถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเอาตัว micro เอส ดี card ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับคราวนี้ความเซอร์ไพรส์ของผมก็คือการเล่นเกมของตัว MediaTek Helio จี สามสิบห้า ตัวนี้ตอนแรกบอกว่าเป็นแบบเหมือนเล่นเกมในระดับเริ่มต้นนะฮะคือผมก็ลองเล่นเกมทั่วๆไปเล่นได้สบายๆอยู่แล้วแต่ว่ากับ อาร์ โอ วี เนี่ยทำได้ออกมาดีเลยทีเดียวนะครับในขณะที่กล้องของเขานะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้มาอย่างครบจริงๆนะฮะในเรื่องของการถ่ายรูปแล้วก็มีตัว เอ ไอ มาให้ด้วยมีพวกสติ๊กเกอร์ต่างๆให้เล่นอย่างสนุกสนานนะครับในส่วนของกล้องหน้าก็ทำออกมาได้อย่างดีคุ้มกับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันครับในการถ่ายรูปนะครับบางครั้งอาจจะมีอาการแหลกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถือว่ารับได้นะเทียบกับราคานี้แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆดู YouTube ต่างๆนะฮะหน้าจอที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฮะถือว่าตอบโจทย์มากๆทีเดียวนะครับและแบตเตอรี่เนี่ย หกพัน มิลลิแอมป์และได้ตัวที่เป็นล่าสุดของ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วยฮะ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แน่นอนว่าวันนี้ Wiko กลับมาเรียบร้อยนะครับ ยังไงลองไปหาเล่นได้นะครับ ตามช็อปของ Wiko ครับ วันนี้ BumpUpIT ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ